สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆ ทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ 1-3 เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนายซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆสักประมาณ1นาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับพร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับหรือมีความเร่งรีบหรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลังซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับพ.ศ.อะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้าเสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลข ที่ พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับออกมาหนึ่งหมายเลข และก็ เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่ง ได้เลขอะไรก็ ขอให้ดูเลขนั้นนะครับในคำทำนายเรื่องนั้นๆเป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆให้กลับมาเริ่ม เลือกหมายเลข ที่ท่าน นึกขึ้นในใจในจิตนะครับแล้วก็ ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการ เลือกหมายเลขขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ ใบที่21เลขนำโชค746 346ใบที่21อย่าผวังนึกกังขา เปรียบเหมือนเรานั่งอยู่ในนาวา แล้วแล่นฝ่าคลื่นลม ตะบมไป ย่อมสั่นไหวตามคลื่นกระแสลม อันโชคลาภนั้นหนาว่ายังขัด ยังอึดอัดมิเห็นทางได้ รออีกหน่อยจะสุขสนุกใจ คงรวยใหญ่ยิ่งเกษมเปรมปรีดี ถามคนเจ็ดว่าหายสบายจิต ถามจะคิดสู้ความตามวิถี จะแพ้เขาทุกเรื่องไปไม่มีดี เนื้อคู่มีพอหวังยังอยู่ไกล ถามหาบุตรสุดรัก ยังหนักจิต อย่าเพิ่งคิดเพราะยังหวังมิได้ ต้องรอหน่อยคอยนิด ค่อยคิดไป มิเท่าไหร่ คงสมอารมณ์หมาย ใบที่22เลขนำโชค345 343 ใบที่ 22 ว่าเลิศประเสริฐแสน จะตกถิ่นฐานใดไม่ขาดแคลน ข้อที่แค้นเคืองขุ่นไม่วุ่นวาย ผู้ใหญ่เป็นคู่ชุบอุปถัมภ์ จะแนะนำความสุขสิทธิสมหมาย ลาภจะมีเสมอ อยู่มิรู้วาย ล้วนสบายสวัสดีเป็นสีตัว ถามถึงเรื่องเนื้อคู่จะสู่สม ดังคารมว่าดีไม่มีชั่ว ถามสู้ความนั้นหนาก็อย่ากลัว ที่หมองมัวจะสว่างกระจ่างใจ ท่านเสี่ยงได้ใบนี้เป็นที่ชื่น ทุกวันคืนจะเปรมเกษมใส ดังเด็กอ่อนนอนเปลเขาเห่ไกว พี่เลี้ยงได้คอยพิทักษ์รักษาเอ่ย ใบที่ 23 เลขนำโชค 134 3 3 4 ใบ 23 ความว่า เพตราใหญ่ ซึ่งแล่นไปในมหาชลาสิน ขนบรรทุกสินค้าอยู่อาจิน ไม่หมดสิ้นมีสุขทุกคืนวัน ใครเสี่ยงได้ใบนี้ว่าดีนัก ลาภนั้นจัก เนืองนองเป็นของขวัญ จะค้าขายก็มีผล ดีครัน อย่าได้พรั่นความคิด ตามจิตปอง ถ้าจะถามหาชู้เนื้อคู่สร้าง ประเสริฐอย่างแสนดีไม่มีสอง จะสมเนื้อสมรักสมศักดิ์ครอง ไม่มีหมองคงสุขทุกเวลา ถามคนเจ็บว่าคลายจะหายขาด แม้นวิวาทเป็นความตามกล่าวหา จะชนะสมถวิลดังจินดา ดังสารากล่าวแจ้งแถลงเอ่ย ใบที่ 24 เลขนำโชค 3 3 3 1 3 ใบที่ 24 ว่าสมอารมณ์คิด ความในจิตจะสำเร็จเสร็จเหมือนหมาย จะปราศจากทุกข์สุขเพิ่มเสริมสบาย ไม่คลาดคลายดังคำพยากรณ์ แต่ช้าหน่อยเช่นเท้าก้าวบันได ทีละขั้นขึ้นไปไม่หยุดหย่อน ทางเรียบราบ ทราบรถบทจร ถึงยอดสุดสโมสรสวัสดี อันทุกโศกโรคภัยจะหายหมด ดังทรวงกลดจันทร์งามอารามสี ถามหาลาภได้สมฤดี ปรี ถามลูกหนี้พี่น้องต้องพบกัน ถามเนื้อคู่ชู้ร่วมภิรมย์รัก ว่าดีนักสุขเปรมเกษมสันต์ แต่ช้าหน่อยได้ชมสมใจครัน จบประพันธ์คำทำนาย พิปรายเอ่ย ใบที่25เลขนำโชค 693 636 ใบที่25ความลำบาก ยากเหลือแสน จะตกถิ่นฐานใดให้ขาดแคลน เฝ้าแต่แค้นเคืองอยู่มิรู้วาย จะกินนอนร้อนใจไม่เป็นสุข มีแต่ทุกข์เพิ่มพูนไม่สูญหาย เหล่าศัตรูแห่ห้อม ล้อมรอบกาย ทายว่าร้ายจงเร่งระวังตัว ถามหาลาภล้วนยากลำบากล้น แต่เป็นความนั้นพ้นข้อหาที่ชั่ว ถ้าถามพวกลูกหนี้ที่พันพัว ว่ามืดมัวไม่ประสบได้พบพาน ถามถึงชู้คู่เคียงจะเรียงพัก อย่าได้ฝักใฝ่เห็นเป็นแก่นสาร มีแต่ร้ายร้อนทำให้รำคาญ สงบการยั้งสติ ตริตรองเอ่ย ใบที่26เลขนำโชค679ใบที่26นี้ว่าชะตาขัด ลาภบอกชัดไม่เห็นจะเป็นผล มักมีทุกข์ขัดข้องต้องหมองมน โชคของคนเช่นนั้นหมดปัญญา ดังรับจ้างแจวเรืออยู่กลางน้ำ วันยังค่ำจ้ำเหนื่อยเมื่อยแขนขา จึงได้อัดพอหล่อเลี้ยงกายา ที่ได้มากินหมดไม่อดตาย ชะตาท่าน ตัวคนเดียวน่าเปลี่ยวจิต จะหวังคิดที่พึ่งอย่าพึงหมาย ถ้ามีคู่จักช้ำระกำกาย ถามของหายไม่ประสบได้พบพาน เร่งอุตสาห์แสวงหาทางกุศล จะช่วยตนค่อยสุข เกษมสาร ดีแต่ที่เหล่าพวกอันธพาล ไม่รุกรานจงจิตคิดร้ายเอย ใบที่ 27 เลขนำโชค 975 ใบที่ 27 ความว่าเพตราใหญ่ ซึ่งแล่นไปในมหาชลาสิน ขนบรรทุกสินค้าอยู่อาจิน ไม่หมดสิ้นมีสุขทุกคืนวัน ใครเสี่ยงได้ใบนี้ว่าดีนัก ลาภนั้นจักเนืองนองเป็นของขวัญ จะค้าขายก็มีผลดีครัน อย่าได้พลันความคิดตามจิตปอง แม้นถามถึงหาชู้เนื้อคู่สร้าง ประเสริฐอย่างแสนดีไม่มีสอง จะสมเนื้อสมรักสมศักดิ์ครอง ไม่มีหมองคงสุขทุกเวลา ถามคนเจ็บว่าคลายจะหายขาด ข้อวิวาทเรื่องเป็นความตามกล่าวหา เขาแพ้เราย่อยยับอับปรา เสี่ยงสาราใบนี้ดีนักเอย ใบที่ 28 เลขนำโชค 8746 ใบที่ 28 ว่ากรรมตามสนอง จะหาลาภเหลือยากลำบากปอง มักขัดข้องน้อมนำกรรมของเรา พิเปรียบความตามทำนองที่ครองตน ก็เช่นคนกลิ้งครกขึ้นภูเขา มันแสนเหนื่อยแสนลำบากยากไม่เบา กระดูกเราแทบแยกแตกทำลาย ถามทุกโศกโรคภัยไม่ร้ายนัก เรื่องคนรักยังไม่สมอารมณ์หมาย ยังอยู่ไกลนักหนาอย่าวุ่นวาย มิตรสหายไม่เป็นเรื่องจะเคืองตน ถามหาเหล่าลูกหนี้คนหนีหลบ ว่าไม่พบทั่วแหล่งทุกแห่งหน แม้นถามบุตรในท้องอย่าหมองมน บอกยุคนว่าหญิงจริงเจียวเอย